แนวใดบาดนี่ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เด้อมื้อนี้ดีอกดีใจหลายฝากบักเมามาให้พะนะ <laughs> บักค้อพร้อมโอ้ยตึกอกตึกใจหลายขอบคุณหลายๆเด้อบรรยากาศจังซี่คิดฮอดคิดฮอด ฝากบักค้อกับบักเมามาให้พะนะ พะนะเอากันฝากมาก็บ่ให้เสียความรู้สึกแล้วเนาะ <laughs> กินสันตัวบัดนี้เอาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ กินบักเมาน้ำกันเด้อบัดนี้กินบักเมาพร้อมบักค้อน้ำโอ้ยน้ำจิ้มน้ำจิ้มกลับมาแล้วพี่น้อง โอ้ถูกใจได้บ่ล่ะ บักค้อเพิ่นพี่น้อง เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บเบิ่งโอ้ยเป็นหน่วยใหญ่ๆ บักเมากับพ่อบักเมาแดงจึงคืนอยู่ ต้องหากินตามฤดูกาลเด้ที่หากินซุ่มซี่ซุ่มหาตลอดปีบ่มีเด้อพี่น้อง บ่เพิ่นบักค้อกับบักเมานี่หวะ อืม บ่คือบักม่วงเด้บักม่วงนี่เป็นตลอดปีแต่บักเมานี่ปีละเที่ยเด้พี่น้องบักค้อก็เป็นปีละเที่ยเด้ เพิ่นฝากมาให้เพิ่นว่าเพิ่นกินฮอดว่าซั่นโอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆ บ่เป็นการเสียศรัทธา ผู้ฝากมาให้ โอ้สุดยอดพี่น้อง แล้วน้ำลายแตก เอาใส่จักหน่อย เมาใส่น้ำเนาะ ใส่กระโดดเนี่ย ปาดเลยแบบนี้ ทั้งบักเมาทั้งบักค้อ เป็นจังไดเนาะมื้อนี้เนาะ เนี่ย โอ้ยมึงดูพี่น้อง ใส่น้ำจิ้ม จักหน่อยหวานๆเข้มๆจักหน่อยใส่ปลาร้านัวจักหน่อยเข้าไปโอ้ยรสชาติ เนี่ยเอาเอาแตะบักค้อกัน พูดอะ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  รสชาติเหมือนเดิม แซ่บอีหลี บักค้อ บักเมาพร้อม ใส่กันเป็นเพื่อนๆหมดเนี่ย ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อ บักค้อกับบักข้าวเมา พี่น้อง แซ่บแซ่บ บรรยากาศจังซี่ขาโควิดจักหน่อย แซ่บหลายพี่น้อง